เอาสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ มาดู ล็อกกี้ครับ 6 HL นะครับ205แรงม้านะครับ มาดูว่าจะไหวไหมนะครับหรือจะกลายเป็น เสียงน่ากลัวแต่ตอนออกตัวน่าสงสาร เอาขึ้นไปแล้วครับ โอ้บิลลี่ต้องไปจัดทางใหม่ครับเนี่ย ผู้ขี่คาดดันแล้วบิลลี่ว่า ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เอาบิลลี่อ้อมมาครับ นึกว่าจะไปทำทาง โอ้อบต.หำขวางขึ้นครับ โอ้ยมันเป็น บอกแล้วจะไปหาลักงาใหม่มันไปทัวร์ปะของขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้ เราเดินยัง แรงอยู่หรือเปล่าเอา ดูครับ ขายาวตัวสั้นครับรุ่นนี้ โอ้ มือนั้นมันแกงแขนมากเกี่ยวมันถือผมไหมผมหลบทันอยู่แค่ตัว โอ้ ยืนใส่ขวยหมดแดงพอดีครับ หมดแดงกัดครับ เที่ยงแล้วครับ พักเที่ยงพักเที่ยง